สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับเรื่องราวของการยื่นหนังสือเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาหยุดแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าทูตสหรัฐประกาศจุดยืนชัดๆหลังสปปส.บุกเรียกร้องให้หยุดแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับที่บริเวณหน้าสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับ ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน พร้อมด้วยกลุ่มกระทิงแดงไทยพิทักษ์ และกลุ่มนักรบเลือดสีน้ำเงินได้เดินทางไปชุมนุมกันพร้อมกับกล่าวปราศัยเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยยุติการแทรกแซงการเมืองภายในประเทศไทย บั่นทอนสถาบันหลักของชาติ3สถาบัน โดยกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยประกาศว่าพร้อมที่จะลงถนนนะครับ ในเวลาต่อมาครับนายโรเบิร์ต เอฟ. โกเด็กซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเนี่ยได้ออกมารับหนังสือเรียกร้องด้วยตนเองนะครับ พร้อมกับมีการชี้แจงเป็นภาษาอังกฤษนะครับโดยมีการแปลให้ผู้ชุมนุมเนี่ยฟัง ผู้ชุมนุมพอได้ฟังแล้วก็พอใจนะครับแล้วก็บอกได้ว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะอยู่ในประเทศไทยร่วมกันอย่างมีความสุขแต่หลังจากนี้หากมีสัญญาณว่าจะเกิดการแทรกแซงขึ้นมาอีกเนี่ยเราก็จะเคลื่อนไหวต่อไป สำหรับคำชี้แจงต่อผู้ชุมนุมนั้นนะครับ เป็นข้อความเดียวกับที่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาได้เคยทวิตข้อความเอาไว้ มีใจความอย่างนี้ครับ ผมได้พบกับกลุ่มคนที่มารวมตัวกันหน้าสถานทูตสหรัฐ รับจดหมายเรียกร้องแล้วก็รับฟังความเห็นของพวกเขาผมยังได้ขอบคุณที่พวกเขาได้มานะครับ และก็ขอย้ำว่าสหรัฐเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยรวมทั้งการที่ประชาชนไทยยกย่องเทิดทูนพระบรมวงศานุวงศ์อย่างสูงด้วย ผมยังเน้นด้วยว่าสหรัฐไม่ได้หวังให้ผลการเลือกตั้งออกมาเป็นแบบใดแบบหนึ่งและไม่ได้สนับสนุนพรรคหรือผู้สมัครใดเราตั้งตารอที่จะทำงานร่วมกับรัฐบาลที่มาจากกระบวนการประชาธิปไตยของไทยประชาชนชาวไทยเท่านั้นควรจะเป็นผู้เลือกว่าใครจะเป็นผู้บริหารประเทศ